ที่จังหวัดปทุมธานีนักศึกษาสาวนะครับได้ยอมสละทุนการศึกษานะครับแล้วก็ลาออกจากมหาวิทยาลัยเพื่อทำงานหาเงินเป็นค่ารักษาพยาบาลพ่อที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ยังส่งเสียงเลี้ยงดูน้องสาวอีก2คนติดตามกับคุณเดชพันธ์ศรีธนกจรพัฒน์มีรายงานครับ
ชาวบ้านที่ห้องพักย่านตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีร้องขอความช่วยเหลือจากสื่อว่ามีครอบครัวของนักศึกษาสาวคนหนึ่งที่เธอลาออกและทิ้งทุนมหาวิทยาลัยเพื่อหาเงินมาเลี้ยงพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายและน้องสาวอีก2คนที่อาศัยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ก็พ่อเขาเลี้ยงลูกมาโดยตลอดไง แต่พอดีแกมาป่วย ลูกก็ต้องออกเขาว่าแกหาเงินคนเดียวแล้วมีหนี้มีสินด้วยไงนั่นแหละ พอมีหนี้เขาก็ลูกเขาก็ เรียนไม่ได้แล้ว พ่อก็ต้องอยู่โรงพยาบาลน้องก็อยู่บ้านนอกไม่มีใครช่วยเหลือเขาเขาอยู่กับพ่อสองคน
อ๋อเขาก็เป็นเด็กนิสัยดี เลี้ยงน้อง ทำงานเลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อดูแลพ่อเขาแหละ
และนี่คือบัตรประจำตัวนักศึกษาและเข็มมหาวิทยาลัยของน้องแนนนะครับซึ่งน้องแนนลาออกมาแล้วได้2ปีแต่เธอก็ยังเก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้ครับตรงนี้นี่น้องแนนทำมาตั้งแต่ที่เข้ามหาวิทยาลัยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ทำตั้งแต่วันแรกที่เข้ามหาวิทยาลัยที่สอบชิงทุนได้ รุ่นพี่ปี2เขาทำให้อะค่ะ
เราเข้าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยได้ประมาณกี่วันฮะ
ได้อาทิตย์หนึ่งค่ะจำได้ว่าอาทิตย์หนึ่งวันอาทิตย์กำลังจะซ้อมเชียร์กันเลยพอดี ทางโรงพยาบาลและทางคุณพ่อโทรไปอะค่ะก็เลย มาหาคุณพ่อก่อนแล้วหนูก็กลับไปสละทุนทันที
นอกจากการที่ต้องตัดสินใจลาออกแล้วน้องแนนยังต้องหาเงินมาดูแลครอบครัวทั้งค่าเดินทางพาพ่อไปโรงพยาบาลและค่าใช้จ่ายในแต่ละวันและยังต้องแบ่งเงินให้กับน้องสาวทั้งสองคนที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ทั้งคู่ ด้านนายสุวรรณพันธ์พาณิชย์พ่อของน้องแนนเล่าว่าสงสารลูกที่ต้องลาออกจากมหาวิทยาลัยมาเลี้ยงดูตนและน้องสาวแต่ก็พยายามให้กำลังใจลูกเสมอ
ผมรู้ผมเข้าใจดีว่าความรู้สึกกับลูกกับผมมันมีความรู้สึกมันตรงกันอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่มันไม่ตรงกันคือมันคือของพ่อนี่มากที่สุดคือ มันสลดใจ มันสลดใจนะ คือผมก็รับปากกับแม่เขาแล้วว่าผมจะดูแลตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนที่แม่เขาจะเสีย ข้างๆเตียงเลยลงที่โรงพยาบาล ผมรับปากกับแม่เขาไว้แต่ผมสลดใจที่ลูกคนโตไม่เรียนผมก็เลยบอกว่าหนู ถ้าเราอยู่ตัวแล้วหรือพ่อมีอะไรร่างกายแข็งแรงหนูเรียนอย่างรามกับไอเรียนรามก็ได้ลูกเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยผมก็คุยกับเขาให้กำลังใจเขา
โชคชะตาชีวิตของคนเรานั้นแตกต่างกันครับ โดยน้องแนนเองเลือกที่จะทิ้งความฝันส่วนตัว โดยการไม่รับทุนจากรั้วมหาวิทยาลัย โดยเธอนั้นเลือกที่จะรับภาระอย่างหนักให้กับ3ชีวิตที่เธอรักครับ ภัคณิตวิรชุนถ่ายภาพ เดชพันธ์ศรีธนขจรพัฒน์ทีมข่าวนิวทีวี รายงาน
ยังไงก็วอนผู้ใจบุญหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็มีเลขบัญชีธนาคารอย่างที่รายงานได้ระบุไป
ค่ะเดี๋ยวย้ำเลขบัญชีอีกทีนึงคุณผู้ชมคะบัญชีกสิกรไทยสาขานวนครนะคะเลขที่
นะครับ
53928855505 นะคะนางสาวพรพันธ์พันพาณิชย์นะคะใครมีมากให้มากนะคะช่วยเหลือกันหน่อยอย่างนั้นก็เป็นเด็กดีแหละนะคะแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณนะคะ
ครับ ครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ